สวัสดีค่ะพบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเฟรนช์ฟรายสติ๊กทอดกรอบๆค่ะ กรอบมากๆ อร่อยทานเพลินจนหยุดไม่ได้เลยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ อัตราส่วนวัตถุดิบส่วนผสมที่เราต้องใช้วันนี้ก็จะมีมันฝรั่งค่ะ เกลือป่นค่ะ พริกไทยป่น ผงฟู แป้งข้าวโพด แล้วก็สุดท้ายเป็นผักชีค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปนะคะ อันดับแรกปอกเปลือกมันฝรั่งแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่เวลาเรานำไปต้มเขาจะได้สุกเร็วขึ้นค่ะ เราจะต้มในน้ำเดือดประมาณ 15 นาทีค่ะ ครบ 15 นาทีตักขึ้นสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ จากนั้นใช้ส้อมบี้ให้ละเอียดค่ะ บี้จนละเอียดดีแล้วใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด ผงฟูค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่อไปผักชีนำมาซอยละเอียดนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอมันฝรั่งหายร้อนแล้วเพื่อนๆสามารถลงมือนวดได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนลงมือนะคะ นวดมาจนกระทั่งแป้งเนียนประมาณนี้แล้วก็เตรียมนำไปรีดได้เป็นแผ่นค่ะ รีดให้ได้แผ่นบางประมาณสัก1มิลนะคะ ตัดขอบออกทั้ง4ด้านค่ะ แป้งที่ตัดออกเราอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราสามารถนำมาผสมรวมกันแล้วรีดใหม่ได้ค่ะ ต่อไปตัดให้เป็นเส้นยาวนะคะ ความกว้างประมาณสัก1มิลถึง1มิลครึ่งค่ะ ค่อยๆใช้มีดแซะขึ้นมาเบาๆนะคะ เพราะว่าเขาจะขาดง่ายนะคะ ถ้าใครกลัวขาดง่ายก็สามารถทำให้เป็นเส้นสั้นกว่านี้ก็ได้ค่ะ ใส่ลงในกระทะที่น้ำมันร้อนจัดนะคะ เราจะทอดด้วยไฟกลางค่ะ พอสุกจนใกล้จะตักขึ้นให้เราเร่งไฟแรงขึ้นอีกนิดเพื่อไล่น้ำมันค่ะ จากนั้นก็เตรียมตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ จากนั้นก็ทอดกระทะต่อไปจนกว่าจะหมดนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ กรอบอร่อยมากๆ ทานคู่กับซอสมะเขือเทศอร่อยเข้ากันค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ